สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านทุกคน เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีพระดีพิธีใหญ่นะครับ มาให้ดูให้ชมนะครับ นี่นะครับ เป็นพระดูง่ายเลยนะครับเลี่ยมเงิน นะครับ เลี่ยมเงินแท้กันน้ำนะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะพี่ๆนะ เป็นพิมพ์เล็ก <coughs> รุ่นนี้เขาจะมีพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ ออกวัดปราสาทปี 06 นี่ ทำหลายพิมพ์มากนะครับ พิมพ์ทำ มีหลายแบบเลยนะครับ มีพ่อจงด้วย มีหลวงปู่ทวด มีพ่อสมเด็จ มีเยอะเลยนะครับ รุ่นนี้สร้างด้วยกันเยอะเลยนะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูเนี่ยครับ ประวัติคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ กรุงเทพได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นชุดใหญ่นะครับ หลายพิมพ์ ในปีพ.ศ. 2506 นะครับ โดยรวบรวมมวลสารสำคัญต่างๆ ทั่วประเทศอาทิผง พุทธคุณจากคณาจารย์นะฮะต่างๆ และพระเครื่องต่างๆ ที่แตกหักชำรุดเช่น พระสมเด็จบางขุนพรหมพระหลวงปู่ทวดปี 97 นะครับ พระกุสำคัญ นะครับ ทั่วประเทศนะครับปลุกเสก 3 วัน 3 คืนนะครับ เมื่อวันที่ 13 14 15 พฤศจิกายนนะครับ ปี 06 นะครับนี่ และในวันที่ 16 พฤศจิกาปี 06 เวลา 5 โมงเย็นอาราธนาคณาจารย์ 108 รูปร่วมพิธี มหาพิธีพุทธเสก ใหญ่มากๆนะครับ โอ้โหลายนามนี่ ไม่ต้องห่วงนะ สมัยนั้นนะครับ โอ้โหนะครับ ปู่ทิมปู่คล้ายปู่โต๊ะพ่อแดงพ่อมุ้ยพ่อเงินพ่อกวยพ่อพรมนะครับ พ่อทบพ่อทิมนะครับพ่อเนื่องพ่อสุดนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ อาจารย์นำ นะ แล้วก็ ไล่ไม่หมดเลย หลวงพ่อจงด้วย หลวงปู่ดูพ่อแพรนะครับ แล้วก็อีกมากมายเลยนะครับ อันนี้เบื้องต้นเนาะ มานะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อนะครับ วิธีดูองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆนะ พิมพ์เล็กเขาจะไม่มีตัวหนังสือนะครับ พิมพ์เล็กจะไม่มีตัวหนังสือ แต่ว่าพิมพ์ใหญ่ผมสังเกตได้มีตัวหนังสือข้างล่างนะครับ มีตัวหนังสือนะครับ นี่ ตรงนี้นะ อันนี้เป็นพิมพ์เล็ก แต่ก็ไม่เล็กมากนะครับ ก็พอดีห้อยนะ <coughs> มาส่อง จำพิมพ์ให้แม่นนะครับ พิมพ์นี้พิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์นี้พิมพ์เล็กจำเนื้อจำพิมพ์นะครับ เนื้อสำคัญมากรุ่นนี้นะครับ ส่องเข้าไป พี่ๆเห็นนะครับ นี่ จุดขาวๆนะครับ นี่ออกส้มๆเนี่ย นะครับ มวลสารบางขุนพรหมนะครับพี่ๆนะ ได้มวลสารบางขุนพรหมเยอะเลยรุ่นนี้แล้วก็เกจินี่โหสุดยอดนะครับรวมคณาจารย์จริงๆนะครับพระองค์นี้อยู่ในเลี่ยมแต่ว่าก็ยังดูง่ายนะ ยังดูง่ายนะครับ ยังดูง่ายนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่พระไม่ได้ใช้นะครับพระไม่ได้ใช้จมูก โอ้โห สุดบล็อกเลยนะครับองค์นี้ ผมชอบนะครับ วัดปราสาทนี่พิธีใหญ่มากๆนะครับดูนะครับ นี่มวลสารเหมือนสนิมเนี่ยนะครับสำคัญเลยนะครับ <coughs> นะครับ มีสร้างด้วยกันหลายพิมพ์นะครับแล้วก็เป็นเกจิ โอ้โหถือว่าดังมากสมัยนั้นร่วมปลุกเสกนะครับ นี่ดูกันชัดๆเลยนะครับ มวลสารต้องอย่างนี้นะครับผิวแห้งๆนะครับ ผิวแห้งๆเลยนะพี่ๆนะผิวแห้งๆนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ เม็ดมวลสารต้องมีนะครับเม็ดมวลสาร เม็ดขาวนะครับ เขาจะมีรอยข้างล่างด้วยนะครับอันนี้เลี่ยม มองไม่เห็นนะครับนี่สวยมากนะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับคือจุดแบบจุดตายเลยนะครับถ้าพระไม่ได้ใช้ ผิวเขาจะเหมือนเมือกเมือกนะครับพี่ๆนะ เป็นเมือกเมือกอ่ะเป็นรอยเมือกอ่ะนะครับนะ เป็นรอยเมือกเมือกนะครับเหมือนรอยย่นย่นเมือกเมือกอ่ะนะครับเนี่ย เป็นรอยเมือกเมือก นะครับที่ผมสังเกตเห็นนะอันนี้จะอยู่ในหลวงปู่ทวดพิมพ์หลวงปู่ทวดด้วยนะครับ นะครับนี่แห้งๆสวยๆน่าใช้มากๆนะครับราคาไม่แรงนะครับราคาก็ยังพอเช่าหาได้นะครับสวยๆแล้วแต่ความสวยนะครับอันนี้เลี่ยมพร้อมใช้เลยเนี่ยครับ โอเคนะครับวันนี้มาให้ความรู้กันนะครับ <coughs> ขอบคุณพี่ๆที่นะครับรับชมรับฟังนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝาก ช่องเล็กๆด้วยนะครับ พระเครื่องสะสมบายบุษบาพระเครื่องนะครับมีไลฟ์สดนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ